ค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมตุลเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อแรนดอมเขากำลังจะเทหรือว่าทดสอบหัวใจคุณ ขอบคุณนะคะทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะผู้สนับสนุนหลักช่องดูไพ่เล่าเรื่องนะคะนั่นได้แก่ขนมยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาเขาก็จะมีถึง9รสชาติด้วยกันนะคะมีรสคัสตาร์ดรส marble choc รสเมลอนรสใบเตยรสกล้วยหอมรสคาปูชิโน่รสนมฮอกไกโดรสมะพร้าวและรสสตรอเบอรี่นะคะหาซื้อได้ง่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะยังไงกวางขอฝากขนมยูโรเค้กให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะและสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะในหัวข้อเขากำลังจะเทหรือว่าทดสอบหัวใจไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แรนดอมนะคะเขากำลังจะเทหรือว่าแค่ทดสอบหัวใจคุณเท่านั้นธาตุลมกุมตุลเมถุนเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆจะสะดวกเชื่อมโยงแบบโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะในวันที่เกิดนะแต่สำหรับความก็แนะนำให้ดูแบบลัคนาเป็นหลักนะคะ มาดูกันค่ะเขากำลังจะเทหรือว่าทดสอบหัวใจคุณเรามาเช็คพลังงานความรู้สึกของเขากันก่อนว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับธาตุลมเขามีความรู้สึกยังไงกับคนธาตุลม เขารู้สึกยังไงกับธาตุลม5ถ้วย5ถ้วยราชาดาบ แฮงแมน แฮงแมน ราชาไม้เท้าเขารู้สึกยังไงกับธาตุลมหรอ เขารู้สึกว่า คุณไม่ค่อย action อะไรแล้วคุณก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่เลยในช่วงนี้นะคะ เขาไม่สบายใจอะ จากการ แสดงออกของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่หวานไม่โรแมนติกไม่อะไรเลยหรือว่าความสัมพันธ์นี้คือเขามองว่าธาตุลมคุณใช้เหตุผลมากเกินไปกับเขาหรือเปล่า อย่าซีเรียสมากอย่าจริงจังมากคือชีวิตมันต้องผ่อนคลายมันเหมือนว่าเวลาที่เขาจะต้องแบบ ทำอะไรหรือแสดงออกอะไรเนี่ยเขาจะต้องแบบระวัง พฤติกรรมการกระทำของตัวเองให้ดีเพราะเขาไม่รู้ไงว่าคุณจะเป็นไบโพล่าขึ้นมาเวลาไหนอะธาตุลมด้วยความที่คุณเป็นลมเนาะ เขาอาจจะเคยเจอ ด้าน dark ของคุณแล้วไหมล่ะธาตุลม คือมันทำให้เขาเหมือนลูกแมวตัวหนึ่งเลย ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะเขารู้สึกว่าเขาเหมือนลูกแมวเลยแล้วคุณเหมือนคนที่พยายามจะควบคุมหรือ control เขาเลยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวดูซิ Hangman คืออะไรอะ เด็กไม้เท้า เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอิสระในความสัมพันธ์นี้เลยหรือเปล่า ฮะ เหมือนอยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ไม่ได้ทำอะธาตุลม ทำไมเขารู้สึกแบบนั้นกับธาตุลมล่ะเนี่ยเห็นปะอัศวินดาบ มันเหมือนช่วงนี้เขาทำอะไรก็ดูผิดไปในสายตาคุณหมดเลยอะมันไม่มีข้อไหนที่เขาจะทำแบบ ให้มันถูกใจคุณหรือมันจะมีคำชื่นชมอะไรจากคุณเลยธาตุลมเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ย เหมือนคุณเป็นคนหนึ่งที่คอยถือก้านมะยมไว้ฟาดเขาอะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เขาดื้อหรืออะไรเหรอเขาอาจจะมีอารมณ์ดื้ออารมณ์เด็กๆการที่คุณพยายามควบคุมเขาขนาดเนี้ยมันอาจจะมาจากพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาที่คุณไม่โอเคก็ได้แต่มันอาจจะมีอะไรที่มันมากเกินไปไหมธาตุลมที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยอะค่ะแต่เขาก็กลัวคุณนะอารมณ์แบบว่า อารมณ์แบบคนกลัวเมียเข้าใจเปล่า ประมาณนั้นน่ะเออนะคะแต่ ถ้าเป็นสลับชายสลับหญิง คนกลัวเมียคนกลัวผัวประมาณนั้นนี่สถานการณ์ก็เป็นลักษณะนี้ เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย4ถ้วยขยายมาหน่อย7เหรียญ โอ้โฮเขารู้สึกว่าเขาอะโดนจับผิดตลอดเลยแล้วก็มี10ดาบ คือคุณเหมือน GPS อะเหมือนเรดาร์ ที่พยายามสอดส่อง ใน ความผิด ที่เขากำลังจะไปทำในเรื่องราวถัดไป <chuckles> มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์ที่เขาเคยทำคุณเดือดร้อนไหมล่ะธาตุลมคือถ้ามันไม่มีมูลเหตุอะไรขึ้นมาคือคุณก็คงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกคืออดีตคุณอาจจะเคยเป็นนางฟ้าที่แสนสวยก็ได้แต่วันนี้คุณเลือกที่จะรับบทเป็นนางมารร้ายอะ เพื่อที่จะสะกดพฤติกรรมของเขาหรือละลายพฤติกรรมของเขาเนี่ยกวางมองว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเลยอะทำไมเป็นแบบนั้นน่ะเดี๋ยวมาดูซิว่า เขามีใจให้คุณขนาดไหนคะเขามีใจให้คุณขนาดไหนธาตุลม ทำไมเขารู้สึกกลัวคุณจัง โอ้โฮก็มากอะ4ไม้คุณคือบ้านคือครอบครัวเขารู้สึกว่าคุณน่ะคือบุคคลที่เขาต้องฟัง ต้องเชื่อฟังอะค่ะ เห็นไหมโอ้โฮราชาถ้วยรักค่ะรักธาตุลมนะเนี่ย10ไม้เหมือนคุณเป็นทุกอย่างในชีวิตของเขาหรือคุณน่ะมีอำนาจอะไรบางอย่างที่ถือไพ่เหนือกว่าเขาไหมล่ะธาตุลม อืม เนี่ยทำไมเขารู้สึกกลัวคุณจังเลยอะเขาเป็นทาสคุณเหรอทาสรักอะไรอย่างงี้ไหม7ดาบ เขากลัวการจับผิดเนี่ยเหมือนเขากลัวเหมือนเขากลัวว่าคุณจะไปรู้อะไรในพฤติกรรมของเขา อืม เขากลัวแบบนั้นเขาเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว มันอาจจะเคยเป็นการจับได้1หนแต่มันจะต้องไม่มีหนที่2นะคะหลังจากนั้นมาหลังจากที่เขาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเหมือนเขารู้สึกผิดอะไรในใจกับธาตุลมมากอะหลังจากที่เขาทำผิดพลาด นะคะมันก็เลยทำให้เขาอะไม่กล้าที่จะกลับไปทำแบบเดิมอีกเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังจับผิดเขาไง กำลังจับจ้องเนี่ยสายตาคุณน่ะจับจ้องไปที่เขาเนี่ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องห่างจากพฤติกรรมนั้นออกมาแล้วล่ะ โอ้ โอเคไหมล่ะ มาดูซิธาตุลม อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขา ธาตุลมตัวคุณเองอะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ตอนนี้ 10เหรียญนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา 10เหรียญ6ดาบ คุณเนี่ยเป็นคนที่ช่วยพยุงเขาเนาะ คุณอยากให้เขาอะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่านี้ไหมอะ คุณก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะเปลี่ยนเขาได้ไหม แต่คุณก็ อดทนในความสัมพันธ์นี้มานานเหมือนกันนะ เป็นคนที่อดทน ที่ยอมอดทน ที่ยอมอยู่ตรงนี้ได้เพราะรักนะเนี่ย เขาอาจจะมองว่าคุณงี่เง่า แต่ความงี่เง่าของคุณ หรือการที่คุณทำนิสัยอะไรที่มันไม่น่ารักสำหรับเขาเนี่ย มันก็มาจากความหวังดีแล้วก็ความรักที่คุณมีให้เขาอะ เราเป็นคนที่หวงอะ หวงคนรัก หวงความสัมพันธ์น่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะหวงไหมล่ะ คุณคิดแบบนั้น ในเมื่อคุณกับเขาเลือกที่จะลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ คือคุณรู้สึกว่าตัวเองอะ ตัวคุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนเขาเหมือนกัน หรือมีสิทธิ์ที่จะ ให้เขาปรับปรุงตัวเองเหมือนกัน มันคือความปรารถนาหรือความต้องการของคุณเลยนะ มันเป็นเรื่องอะไรอะ มาดูซิว่ามันเป็นเรื่องอะไรคะ ทำไมคุณถึงดูเคร่งครัดขนาดนี้ เหมือนคุณเนี่ยวางบารมีวางอำนาจใส่เขาเลยนะเนี่ยธาตุลม <chuckles> อารมณ์เหมือนคนแบบว่า ฉันเป็นเสาหลักนะ ฉัน <tsk> จะบอกว่าฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลของความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้ นะคะ แต่มันมีเจตนาที่ดีนะ การที่คุณแสดงออกนิสัยอะไรที่มันไม่น่ารัก นั่นแปลว่าเขาต้องไม่น่ารักกับคุณก่อนหรือเปล่า มันเป็นเรื่องอะไรคะธาตุลมยังไม่รู้สาเหตุเลยอะเป็นเรื่องอะไรคะทำไมคุณถึงดูเกรี้ยวกราด ดูแปรปรวน <chuckles> กับเขา ดูอยากควบคุมเขามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆนี้แหละ10ถ้วยมา10ถ้วยเดท เดท3ถ้วยอะ มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เข้าใจแล้ว6เหรียญ อะ Strength เขาอาจจะเป็นคนที่ friendly เกินไปเปล่าธาตุลม friendly ไปต่อคนนั้นคนนู้นก็คือรู้แล้วว่ามีเราเป็นความสัมพันธ์ที่คบอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เหมือนกับ ยังไงล่ะ คือมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาเรื่อยๆอะ อาจจะเป็นการแชตเล่นคุยเล่นหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอะเป็นการแชตเล่นคุยเล่นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมแบบแนว friendly หรือพฤติกรรมแบบโลเลของเขาอะที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเข้าไปควบคุม control พฤติกรรมนี้ของเขาอะ มาดู เห็นไหมราชินีไม้เท้า เนี่ยแล้วเหมือนธาตุลมคุณไปจับได้ปะ ราชินีไม้เท้าแล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามาเนี่ยเหมือนคุณไปจับได้ในความ friendly ของเขา หรือบางความสัมพันธ์นะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กินด้วยกันนะแต่เขาอะออกจากบ้านบ่อยออกทุกวันออกแล้วกลับแบบดึกมากๆคือเพื่อนมาชักชวนเข้าสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วคุณอาจจะไปเห็นพฤติกรรมที่ มันส่อแววจะออกนอกกรอบความสัมพันธ์แล้วธาตุลมคุณรู้สึกว่า เราจะมาเป็นแม่พงแม่พระหรือจะมาอยู่ในสภาพที่แบบเข้าใจ เขาแบบนี้มันก็ไม่ได้ไงคือบางอย่างมันต้องเข้าไปควบคุมแล้วคุณก็แปลงร่างกายเป็นยักษ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมแล้วก็ control การกระทำของเขา ว่าคุณไม่โอเคนะ แบบนั้นนะคะ แสดงว่าเขาอาจจะ มีมุมของความเจ้าชู้ด้วยนะธาตุลม มาดูซิธาตุลมมาดูซิ ว่า คุณ action ยังไงกับเขาคุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไงคะ เด็กดาบ คุณก็ตามระแวงอยู่ตลอดเลยอะ6ไม้ คุณเนี่ยทุ่มเทเวลานะทุ่มเทเวลาเพื่อที่จะ อาจจะ สืบเสาะ ตามหาความจริง <chuckles> อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการกระทำของเขาไหมเป็นเรื่องของการนอกใจไหมนู่นนี่นั่นอะไรไหมนะคะ แต่คุณเองอะก็ไม่ได้แบบขนาดแบบว่าปิดกั้นความเป็นอิสระของเขานะแต่คุณอาจจะมองว่าพักนี้มันบ่อยเกินไปไหมล่ะ เรื่องออกจากบ้านหรือเรื่องของแชตของข้อความอะไรที่คุณอาจจะไปเห็นนะคะซึ่งตัวคุณเองก็อาจจะเริ่มกลับมาใส่ใจเขามากขึ้นไหมอาจจะเริ่มมีเวลาให้เขามากขึ้นน่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับเรามากกว่าที่จะไปแชตคุยกับคนอื่นหรือมีความสุขกับเรามากกว่าเพื่อนๆที่เขาจะไปปาร์ตีข้างนอก คุณก็พยายามจะทำแบบนั้นน่ะ คุณพยายามที่จะทำให้ตัวของคุณน่ะ มีความเป็น safe zone ในชีวิตของเขานะคะแล้วก็มีไพ่ Hermit แต่ธาตุลมเนี่ยกวางจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณสงสัยอะไรนะ คุณจะไม่กระโตกกระตากอะคุณจะค่อยๆเก็บหลักฐานก่อนอะธาตุลมอะคือจะทำตัวเองให้เป็นปกติกิ๊บเลยแบบว่าฝั่งตรงข้ามไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรอะ คุณก็จะทำหน้าที่เป็นคนรักที่แสนดี อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองคือคุณจะเป็นแบบนั้นโดยที่เขาดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะคะแต่เหมือนธาตุลมคุณน่าจะระเบิดมันออกมาแล้วเปล่าหลังจากที่คุณทำตัวปกติมานานเดี๋ยวจะเห็นคุณในเวอร์ชันผิดปกติ เวอร์ชันผิดปกติของธาตุลมมันก็จะเป็นอาการของคนฟาดงวงฟาดงาไง อันเนี้ยเวอร์ชันผิดปกติแน่นอนเป็นประสาทแน่นอน ความเป็นประสาทนี้เป็นของคุณนะ <chuckles> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็ถ้าเขาอยู่ในกรอบที่ถูกต้องกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณก็เป็นนางฟ้าคนเดิมไงธาตุลม แต่ถ้าอยากให้คุณเป็นนางยักษ์นางมารอย่างเงี้ย ก็จงทำต่อไปเนาะ พฤติกรรมแบดบอยแบบนั้นน่ะ มาดูซิว่า ตอนนี้เอาตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เขาคิดกับคุณยังไง ตอนนี้เขาคิดกับธาตุลมยังไงคะ Devil โอ้โหธาตุลม เหมือนเป็นจำเลยไปแล้วอะ คือธาตุลมจับติดคุกไปเลยอะ <chuckles> มีบทลงโทษไปเลยอะ Devil อะ คือตอนนี้เขาต้องจองจำพฤติกรรมของตัวเขาเองเยอะมากๆเลย เพื่อไม่เป็นการเสี่ยง เพื่อไม่เป็นการเสี่ยงมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องกับคุณนะเนี่ย 5ไม้เท้า เขาคิดยังไง เขารู้สึกว่า เขาคิดว่าทำไมคุณรู้ทุกอย่างเลยวะ ประมาณนั้นนะ เขาทำอะไรทำไมคุณถึงดูรู้ไปหมดเลย แล้วเวลาที่เขาคุยกับใคร หรืออะไรทำไมคุณดูรู้ไปหมดซะทุกเรื่องเลย เหมือนคุณแบบว่าติด GPS เขาตลอด 24 ชั่วโมงนะ Magician นะ ราวๆกับว่าคุณมีตาทิพย์จริงๆนะ คือเขาอะไม่มีช่องว่างหรือมีโอกาสที่จะโกหกธาตุลมได้เลยนะ เอาจริง คือเป็นไปไม่ได้เลย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะโกหกหรือปิดบังอะไรบางอย่าง เหมือนคุณรู้อะ เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสหรือหาช่องทางที่คุณจะรู้เองอะ เขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเขาเลือกที่จะพูดความจริงกับคุณตั้งแต่แรกเลยดีกว่าโกหกคุณไปวันๆ แล้วถ้าคุณจับได้ขึ้นมาแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นความมหัศจรรย์ในชีวิตของเขาอะ ดูรู้ไปหมดหรือแบบดูแววตาของคุณ มองแววตาของคุณ คุณมองแววตาของเขา ก็ดูเหมือนคุณจะรู้ไปหมดเลย เหมือนมีลางสังหรณ์หรือมีพรายกระซิบมาบอกว่าในแต่ละวันเขาไปทำอะไรบ้าง คือเขาไม่จำเป็นต้องรายงานคุณ คุณก็รู้ไปซะหมดทุกเรื่อง มันทำให้เขารู้สึกกลัวคุณ กลัวความมหัศจรรย์นี้ กลัวอภินิหารนี้ของธาตุลมอะค่ะ บางเรื่องอะที่เขาโกหกคุณอะ บางเรื่องที่เขาโกหกธาตุลม แล้วเขาคิดว่ายังไงคุณก็ไม่รู้หรอก สิ่งที่มันทำให้เขาประหลาดใจคือคุณดันรู้ไง รู้ในแบบที่เขาคาดไม่ถึงด้วยว่าเฮ้ยคุณรู้ได้ยังไง อย่าเล่นกับระบบธาตุลมนะ เอาจริง ไปเล่นกับระบบ จำพวกธาตุลมไม่ได้เลย ธาตุลม คือเหมือนแบบมีเรดาร์ประจำตัวเองอะ แล้วเรดาร์ก็ยิงสัญญาณแม่นซะด้วยสิ เนี่ยจำพวกกุมตุลเมถุนเนี่ย ใครอยู่ในราศีกุมตุลเมถุนหรือลัคนาค่ะ เขาจะมีเรดาร์เนี่ยประจำตัวของตัวเอง มีเซนส์อะ มาดูสิ มาดูซิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง 5 ดาบ เขาก็ยอมแพ้เนาะ เลือกให้คุณชนะไปเลยตอนเนี้ย มันเหมือนเขาก็ดิ้นไม่หลุดอะ เนี่ย Empress และอย่างคุณเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตเขาด้วยอะ ที่เขาอะไม่สามารถที่จะไปปะทะกับคุณได้เลย คุณน่าจะเป็นทุกอย่างในชีวิตเขาเลยนะ เหมือนกับถ้าไม่มีคุณ นั่นแปลว่าเขาไม่มีที่ไปหรือเปล่า <chuckles> เขาไม่มีทางที่จะเหมือนกับ ไปไหนได้อะในชีวิตเนี้ย ซึ่งเขาอาจจะมีพฤติกรรมแบบเจ้าชู้หรือพฤติกรรมแบบ friendly คือไหล ของเขาไปทั่วบ้างอะ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเขาจำเป็นจะต้องเลือกจริงๆ ถ้าหากว่ามี choice หนึ่งเข้ามา เขาก็กลับมาเลือกคุณอยู่ดีไง แต่เขาไม่เคยคิดบ้างหรือไงว่าอนาคตอะ อนาคตมันจะต้องมีสักวันที่คุณอาจจะไม่เอาเขาแล้วก็ได้ ถ้าเขายังไม่สามารถที่จะอยู่ในกรอบพฤติกรรมที่มันถูกต้อง ในความสัมพันธ์นี้ได้อะค่ะ ถ้ายังนอกกรอบอีกอะ มันอาจจะมีการให้อภัยกันหรือเปล่าธาตุลม บางความสัมพันธ์ธาตุลมก็น่าจะเจอเรื่องของการนอกใจไหม แต่คุณก็ให้โอกาสเขาไง ให้โอกาสเขาได้แก้ตัว แต่ว่าเพียงแค่ว่า สิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมในความรู้สึกอะ ก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจคือมันหมดไปแล้วไง แล้วคุณก็กลายเป็นอีกบทบาทหนึ่งไปเลยอะ ตอนนี้ธาตุลมก็คือกลายเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน กลายเป็นคนที่จับผิดทั้งๆที่คุณไม่เคยเป็น การที่คุณเป็นแบบนี้มันก็มาจากเขานั่นแหละที่ทำให้คุณหัวร้อนหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นน่ะ คุณก็จะไม่เป็นแบบนี้ไง มาดูซิความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะทดสอบคุณหรือว่าคุณจะทดสอบเขาอะ กวางมองว่าธาตุลมคุณนั่นแหละจะทดสอบเขา เอามาดูดีกว่าว่าธาตุลมคุณจะทดสอบอะไรเขาไหม คุณจะทดสอบอะไรเขาไหม อัศวินไม้นะ อาจจะทดสอบอารมณ์ความรู้สึกว่าเขาจะสามารถควบคุมตัวเองได้ไหม ธาตุลมอาจจะใช้เพื่อนไหม ใช้เพื่อนไป <chuckles> ใช้เพื่อนหรือใช้บุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยนะ ใครก็ได้ค่ะ ไปกระตุ้นเขาดี ไปกระตุ้น อารมณ์ราคะไฟปรารถนาเขาทีดูซิว่าเขาจะเล่นด้วยไหม มันก็จะเป็นบททดสอบประมาณนั้นเห็นปะ เล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของแท้ Tower เลยเนี่ย คือดูซิว่าธาตุลมคุณจะคุมตัวเองได้ไหม ประมาณนั้นนะคะ ไม่ใช่ธาตุลมสิ ดูว่าเขาอะจะคุมตัวเองได้ไหม ธาตุลมคุณจะดูเขาอะ ว่าเขาอะจะสามารถ control ความต้องการของตัวเองได้ไหม ไม่แน่นะ เนี่ย อย่างที่บอกธาตุลมอาจจะใช้บุคคลที่3 ใช้พี่ใช้น้องใช้ญาติ หรือไปจ้างใครก็ได้อะ เดี๋ยวนี้มันมีอะ ทดสอบใจแฟนตัวเองอะ ทดสอบใจความสัมพันธ์ดูซิว่าจะไหลไหม จะลื่นไหม จะสามารถ control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ไหม จะอยู่ใน safe zone ที่มันถูกต้องได้ไหม คุณก็จะเล่นกับอารมณ์เขาไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ถ้าเขาไม่สามารถ control ได้แล้วคุณเฉลยมาเนี่ย เขาก็ปังวินาศอีกเหมือนกันกับคุณน่ะ ประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย เขาจะรู้ไหมว่าคุณกำลังจะทดสอบเขาเนี่ยธาตุลม มาดูซิแล้วตัวเขาจะรู้ไหมว่าคุณน่ะกำลังจะทดสอบเขา เขารู้ไหมคะ 2ถ้วยนะ Wheel of Fortune The Star กวางมองว่าเขาจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ The Star มา ราชินีเหรียญ แล้วก็มีไพ่8เหรียญ รู้ไหม ก็อาจจะมีความสงสัยไหมล่ะธาตุลม <chuckles> อาจจะมีความสงสัยนำมาได้นะ ว่าคุณกำลังเล่นอะไรหรือเปล่าอะ แต่สุดท้ายอะกวางมองว่าเขาก็พยายามที่จะควบคุมหรือ control มันให้ดีอะ พยายามที่จะไม่ ไปโฟกัสคนอื่นนอกจากคุณน่ะ ประมาณว่ารักเมียคนเดียวนะ <chuckles> อย่างเงี้ย <chuckles> ยกตัวอย่างเนี่ย รักคนเดียวเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีจุดพลิกผันในความรู้สึกอะไรบ้างนู่นนี่นั่นน่ะ แต่เขาก็เลือกที่จะ คือทำในพฤติกรรมที่มันถูกต้อง เพราะเขากลัวที่จะเสียคุณไปด้วยธาตุลม เขาอาจจะเข้าใจอะไรแล้วว่า โอกาสที่คุณให้อะมันเป็นคุณค่ามากเลยนะ มันเป็นคุณค่า แล้วมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ปรับปรุงตัวเอง แล้วเขาก็อาจจะรู้อะ เอาจริงๆว่าเขาอะกำลังโดนทดสอบเรื่องของสภาวะอารมณ์ นะคะ เขาอาจจะต้องไปหาครูบาอาจารย์นะคะ ไปรับศีล5หน่อย ศีล5ศีล8 หรือจะต้องแบบไปหัดนั่งสมาธิควบคุมกิเลสตัณหาราคะหน่อย ควบคุมความอ่อนไหวของตัวเองหน่อย อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบมีพลังขึ้นมา คือไม่หลงระเริงไปกับสิ่งยั่วยุตรงนั้นนะคะ นอกจากคุณน่ะ ตอนเนี้ยปัจจุบันนี้เลย เขายังมีคนอื่นไหม นอกจากธาตุลมเนี่ย เขามีคนอื่นไหม คนคนเนี้ย มีไหมคะ Temperance Justice เด็กเหรียญนะคะ 3ดาบ เขามีคนอื่นไหมตอนเนี้ย นอกจากคุณน่ะ ธาตุลม แล้วก็ The Fool The Fool ตอนนี้มีไหม คือสถานการณ์ในการใช้ชีวิตเขาเนาะ คือเขามีโอกาส เรียกว่าโอกาสสภาวะแวดล้อมสังคมที่เขาอยู่ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่เสมอ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเขา มันขึ้นอยู่กับความมั่นคง มันขึ้นอยู่กับศีลธรรมประจำใจของเขา ถ้าเขายังไม่ได้มีศีลตรงนี้ พาเขาไปรับศีล5ที่วัดไหนก็ไปเถอะ พาเขาไปรับก่อน เขาทำได้ไม่ได้ ก็คืออย่างน้อยๆ ค่ะ ก็จะบอกว่าให้ศีลธรรมอะ มันกอกแล้วก็ซึมซับเข้าไปในเซลล์สมองส่วนหน้าของเขาเยอะๆหน่อย หรือเข้าไปปลูกฝังในใจเขาเลยลงรากลึกไปเลยว่าเธอต้องซื่อสัตย์ เธอต้องมั่นคงนะ ประมาณนี้จะใช้อารมณ์นำความถูกต้องมันไม่ได้ แต่คือคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้ป่ะ เจ้าชู้แล้วเขาก็อยากหยุดอยู่ที่คุณ แต่ด้วยความเป็นธรรมชาติของเขานะคะ ที่ยังมี ความไหลตรงนั้นนะ คือเหมือนเขาจะต้องหยุดกระแสความไหลของตัวเองด้วยการรักษาศีลเท่านั้น โอเค บทสรุปค่ะ พอแล้วจบแล้วนะ บทสรุปราชาเหรียญ 6ถ้วย The Sun คนเจ้าชู้ หยุดที่รักแท้ มันมีเยอะแยะนะ เคยเห็นไหม คนดังนะ หลายๆคนน่ะ มีความเจ้าชู้นะ แต่พอเจอคนที่ใช่เขาก็หยุดได้ ถ้าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ กวางมองว่าเขาก็หยุดที่อยู่ที่คุณนั่นแหละ เขาก็ไม่ไปไหนแล้ว กวางมองว่าคุณน่าจะมีอิทธิพลต่อชีวิตเขานั่นแหละ ไม่งั้นเขาคงไม่กลัวคุณขนาดนี้ เหมือนกลัว เอาจริง ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่แบบ friendly เจ้าชู้หรือมีความไหลลื่นบ้าง แต่เขาก็กลัวเสียคุณไปอยู่นะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ กวางก็ไม่ได้เชียร์ให้เพื่อนๆนะ ไม่ได้เชียร์ให้ใครไปต่อกับคนเจ้าชู้ มันไม่ใช่อ่ะ มันแล้วแต่บุคคลไป คุณจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค เราสามารถที่จะเปลี่ยนเขาได้ก็เปลี่ยนเขาไป ลองดู แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ เราก็ต้องกลับมารักตัวเองนะ โอเค ฝากไว้ตรงนี้ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ กวางเห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวเมษ เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวมังกรนะคะ เห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวมีน โอเคค่ะ นอกนั้นจะเป็นราศีธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอด ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย